สวัสดีค่ะ ลูกเพจที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินขอเชิญชวนเที่ยวงานประจำปีขึ้นเขาเผาข้าวหลามในปีที่ใกล้จะถึงในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่วัดสุวรรณคีรี หรือวัดเขาดงยางอยู่เส้นทางถนนสาย สามสามหนึ่ง มุ่งหน้าไปทางนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์พนมสารคามกบินทร์บุรีนะคะ ซึ่งวัดสุวรรณคีรีนะคะ หรือวัดเขาดงยางนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลหนองแหน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะคะ โดยไปถึงนะคะ ก็จะเจอซุ้มประตูทางเข้าวัดสุวรรณคีรีนะคะ เข้าไปประมาณ สามร้อย เมตร ก็จะมีหลวงพ่อทันใจนะคะ เป็นที่ไหว้กราบสักการะบูชาอยู่ด้านหน้า และมีพญานาคพ่นน้ำนะคะ ซึ่งเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานนี้เองนะคะ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะคะ หลวงพ่อทันใจนะคะ ผู้ที่มาท่องเที่ยวก็จะสามารถขอพรจากท่านได้นะคะ หลังจากกราบไหว้หลวงพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดินไปต่อทางด้านซ้ายมืออีก สองร้อย เมตร ก็จะมีหลวงพ่อบาทพระศิวลีนะคะ เจ้าแม่กวนอิม ให้เรากราบสักการะบูชานะคะ และเดินไปอีกนิดก็จะเห็นพระราหูอมจันทร์นะคะ ซึ่งมีเรื่องเล่านะคะ สืบต่อกันมาว่า คืนวันวิสาขบูชานะคะ ให้เราบูชาราหูอมจันทร์นะคะ ซึ่งโบราณกล่าวไว้ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ โดยความเชื่อบอกว่าราหูอมจันทร์เพราะพระอาทิตย์มีเรื่องโกรธเคืองกัน ครั้งเทวดากวนน้ำอมฤต พวกเทวดาก็จะพยายามกีดกันไม่ให้พวกอสูรเนี่ยได้ดื่มน้ำอมฤตได้สำเร็จนั่นเอง ในช่วงขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามของทุกปี ก็จะมีประเพณีขึ้นเขาเผาข้าวหลาม ซึ่งจัดที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา และมีการจัดขบวนแห่ข้าวหลามจากอำเภอแปลงยาวไปขึ้นเขาที่วัดสุวรรณคีรี ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านาน โดยจะมีประชาชนขึ้นไปกราบไหว้เป็นจำนวนหลักหมื่น โดยมีบันไดขึ้นถึง เจ็ดร้อยสิบแปด ขั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีระฆังกว่า หกร้อยสี่สิบสาม ใบ โดยประชาชนทั่วไปนะคะ ก็ได้จับจองเป็นเจ้าของระฆัง พร้อมแกะสลักชื่อด้วย ในขณะที่เดินขึ้นบันไดนะคะ ประชาชนก็จะใช้เหรียญบาทเคาะตลอดเส้นทางนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อกันว่าจะทำให้ตนเองมีความสงบสุขนะคะ มีความสุขความเจริญการงานก้าวหน้านะคะ ซึ่งเมื่อขึ้นไปถึงด้านบนนะคะ เราก็จะเจอพระนอนนะคะ มีขนาดยาว สิบเก้า เมตร สร้างโดยพระอาจารย์ส้วนนะคะ ด้านบนยอดเขานะคะ ก็จะมีการก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีย์นะคะ ทางวัดสุวรรณคีรีก็เลยเชิญชวนนะคะ ขอให้ร่วมบุญสมทบทุนสร้างบุญนะคะ กองบุญละ หนึ่งร้อย บาท หรือตามกำลังศรัทธานะคะ นอกจากนี้นะคะ ด้านบนก็ยังมีจุดชมวิวทิวทัศน์ มุมสูงที่สวยงามนะคะ มองเห็นด้านล่างตลอดแนว โดยเห็นโรงงานอุตสาหกรรม นิคมเกตเวย์ แล้วก็มุมกว้างห่างไกลไปหลายกิโลเมตรนะคะ ไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะคะ เดินไปอีกนิดก็จะมีสถานที่เก่าแก่ค่ะ ว่ากันว่าเป็นที่พักของพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ยังไงแอดมินก็ต้องขอเชิญชวนนะคะ ให้มากราบไหว้ขอพร สักการะบูชานะคะ ในวันหยุดนะคะ หรือช่วงเทศกาลต่างๆนะคะ จะมาเป็นหมู่คณะ มาเป็นครอบครัวนะคะ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปเที่ยวเทศกาลขึ้นเขาเผาข้าวหลามประจำปีนี้ด้วยนะคะ ยังไงแอดมินก็ต้องขอฝากสถานที่ท่องเที่ยวที่นี้ไว้ด้วยนะคะ